สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่Kaofang Area วันนี้นะคะเราจะมารีวิวที่สุดแห่ง item รักษาสิว ซึ่งทุกตัวเนี่ยฟางได้ลองใช้มาแล้ว แล้วก็คัดเลือกมาเองเลย คลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะคะ
มาหน้าสดเนาะแต่ว่าขอทาลิปนิดนึงให้มันไม่ดูโทรมจนเกินไป ทุกคนจะได้เห็นว่าเนี่ยเพราะ item พวกนี้เลยนะทำให้หน้าฟางเนี่ยไม่ได้มีสิวเยอะไม่ได้เป็นรอยสิว
ส่วนตัวเนี่ยฟางไม่ได้เป็นสิวอะไรเยอะขนาดนั้นเนาะก็จะมีบ้างแล้วก็จะมีทิ้งรอยบ้าง เรามาเริ่มที่หมวดแรกกันเลย ถ้าอยากให้สิวหายไวเนี่ยต้องใช้ตัวนี้เป็นเจลแต้มสิวนะคะของ Peurri เป็นแบรนด์น้องนะคะของแบรนด์เพียวริก้า
ก่อนที่จะมีแบรนด์นี้ออกมาเนี่ยฟางใช้ตัวเพียวริก้าแล้วค่อนข้างโอเคมากมันลดสิวได้ดีลดรอยสิวได้ดี
แต่พอแบรนด์น้องเขาออกมา มันรู้สึกว่าเห็นผลไวกว่าฟางก็เลยค่อนข้างชอบนะคะ แต่ว่ามันจะค่อนข้างแรงนิดนึง ก็คือถ้าสมมุติเราทาไปอีกวันมาตรงที่เราทาผิวมันจะลอกนิดนึงนะ แต่ว่าสิวเนี่ยจะหายไวมากๆ สมมุติว่าเราทาไปพรุ่งนี้มันก็จะออกหัวเลย หรือว่าอันไหนมันไม่มีหัวเนี่ย มันก็จะหายไปเลยทุกคน ยุบเลยแบบยุบไวมากถ้าเทียบกับอันอื่นๆนะ ไอเทมถัดมาที่จำเป็นมากๆเลยก็คือแผ่นแปะสิวของ Olive Young ซองหนึ่งมันได้เยอะมากๆนะ แล้วตัวนี้มันมี2ขนาด
ปกติเนี่ยฟางไม่เคยใช้พวกแผ่นแปะสิวเลย แต่ว่าตอนที่ไปเกาหลีก็เลยซื้อมาลองเพราะเห็นเขาอะบอกว่ามันดีมากๆเลยนะแล้วก็คือแฟนฟางจะเป็นสิวบ่อย
เพราะว่ามันเนี่ยค่อนข้างเนียนไปกับผิวอะพอแปะแล้วอะมันก็เลยไม่ดูโป๊ะหรือว่าแต่งหน้าทับไปเนี่ยคือเนียนมาก สมมุติว่าสิวมันขึ้นใช่ปะเราก็แปะตอนเช้า พอตอนเย็นลอกออกเนี่ยหัวสิวมันก็จะออกมา มันดีตรงที่เราไม่ต้องบีบทุกคน ถ้าบีบอะมันจะทิ้งรอยไว้ไง แต่ว่าพอเนี้ยลอกออกแล้วหัวสิวออกมา มันก็จะไม่ทิ้งรอยไว้ นี่มันจะมี2ขนาดแบบนี้ เป็นอันเล็กกับอันใหญ่เนาะ ซึ่งวันนี้ฟางก็แปะอยู่เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ
ตัวนี้ไม่มีขายในไทยนะคะ ทุกคนเนี่ยสามารถสั่งใน Shopee ได้เลยเดี๋ยวฟางเนี่ยแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะเป็นร้านที่ฟางซื้อประจำฟางเพิ่งใช้ซองในซองที่2เองซองแรกฟางซื้อจากเกาหลีมานะ
เนี่ยฟางติดตรงนี้ไว้เพราะมันมีสิวตรงนี้นะแล้วมันยังไม่มีหัว สมมุติว่าตอนเย็นนะหัวมันออกเราก็จะได้ดึงออกเลย ถัดมานะคะสำหรับคนที่ไม่ทาแล้วคือกดสิวไปแล้วอย่างเงี้ยแล้วมันทิ้งรอยไว้ ถ้าเป็นรอยแดงฟางแนะนำของ Dr.jart เนี่ยคือใช้มานานมากๆเลยนี่เป็นสีเขียวอย่างนี้นะ ตอนทามันก็จะเย็นๆสบายผิว เนื่องจากเป็นเจลครีมมันก็จะไม่หนักผิวนะ ตัวนี้เนี่ยช่วยเรื่องรอยแดงดีมากๆ ถ้าเป็นรอยใหม่ๆฟางใช้ 3 วันเท่านั้นทุกคน หายเลยแบบหายเหมือนไม่เคยมีเกิดขึ้นไม่ทิ้งรอยแดงอะไรไว้เลย แต่ว่าถ้าเป็นรอยแดงมานานแล้วอะมันต้องใช้เวลานิดนึง ถัดมาเนี่ยสำหรับคนเป็นรอยดำ
คือฟางใช้มาหลายแบรนด์มากๆสำหรับรอยดำฟางให้ตัวนี้เป็นที่สุดทุกคน
ของ Eucerin ที่ทุกคนรู้จักก็คือตัวเนี้ยเป็น double booster ตัวดังมาก ซึ่งฟางได้ลองใช้ฟางรู้สึกว่าว้าวมากๆ รอยดำมันหายไว มาก แต่ถ้าไปรอนานๆเนี่ยฟางแนะนำให้ใช้คู่กับตัวนี้ด้วย ตัวนี้จะเป็นแท่งแต้มฝ้ากระหรือว่ารอยสิวนะ คือเราเนี่ยจะแต้มเฉพาะจุดเท่านั้นนะคะ ถ้าเป็นรอยเก่าฟางแนะนำให้ใช้คู่กันนะ แต่ว่าถ้าเป็นรอยใหม่เนี่ยใช้ตัวเดียวเอาอยู่ ก็คือเราสามารถทาได้ทั้งหน้าก็ได้ เพื่อให้หน้ามันกระจ่างใสขึ้น หรือว่าจะทาแค่ตรงเป็นรอยก็ได้ แต่ว่ามันจะมีความแบบหนึบๆนิดนึงอะถ้าคนไม่ซีเรียสก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ฟางจะทาเฉพาะจุดเพราะว่าทาทั้งหน้าบางครั้งมันก็หนึบไป ถัดมาสำหรับคนที่เป็นสิวอุดตันฟางแนะนำ Eucerin AI Treatment
ก็อาจจะเห็นว่ามี Eucerin เยอะมากจะบอกว่าไม่ได้สปอนเซอร์นะคะคลิปนี้ไม่มีสปอนคือฟางซื้อมาลองเอง
ตัวนี้มันช่วยเรื่องสิวอุดตันดีมากๆนะ ก็คือโบกไปแล้วมันก็จะแบบว่าหายไปเลย หรือว่าลดลงนะ มันขึ้นอยู่กับว่าเราเป็นมากเป็นน้อยแค่ไหน มันแรงมากๆทุกคน ตอนทามันจะมีความแบบว่าแสบยิบยิบเลย ถ้าใครเป็นสิวอุดตันเนี่ยใช้ตัวไหนไม่หายฟางแนะนำเลยตัวนี้ใช้หายแน่นอน
อย่างฟางเนี่ยจะชอบเป็นพวกผดที่หน้าผากใช่ปะฟางก็จะคิดว่าบางครั้งเราเป็นสิวผดหรือเปล่าแต่พอใช้อะไรที่มันช่วยลดสิวผดแล้วมันไม่หายอ่ะก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือว่าเราเป็นสิวอุดตันก็เลยซื้อตัวนี้มาลองใช้ดูแล้วรู้สึกว่ามันหายว่ะมันหายแบบว่าหน้าผากอะมันเนียนขึ้น
ถัดมานะคะเป็นหมวดที่หลายๆคนเนี่ยเป็นปัญหากังวลใจเหมือนอย่างฟางก็เป็นก็คือเป็นสิวผดนั่นเอง
ซึ่งฟางเนี่ยลองมาเยอะมากๆเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกจนมาเจอกับ2ตัวนี้
ตัวแรกนะคะเป็นแป้งน้ำของ Oxecure แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็นเจลแต้มสิวเม่นนะคะ Tisha AC7
ไม่ชัวร์ว่าเนี่ยอ่านถูกหรือเปล่านะ
เริ่มที่แป้งน้ำก่อน ถ้าเป็นสิวผดแบบว่าไม่ได้เป็นเรื้อรังไม่ได้เป็นแบบบ่อย นานๆเป็นทีนึงเนี่ยใช้แป้งน้ำโบกไปตอนกลางคืนเนี่ยเช้ามาก็จะเห็นว่ามันลดลง ซึ่งมันเห็นผลดีมากๆเลยนะ
ตอนช่วงเมื่อก่อนที่แบบสิวผดฟางหายเงี้ยแล้วก็กลับมาเป็นฟางก็ใช้ตัวนี้มันก็หายแต่พอช่วงหลังๆอ่ะไม่รู้ว่าเป็นอะไรคือแบบผดมันขึ้นตลอดตลอดตลอดอ่ะใช้แป้งน้ำก็ไม่หายเป็นตลอดจนมันดื้อยาแล้วอ่ะแนะนำ
เจลแต้มสิวเม่นตัวนี้คือมันเป็นของเกาหลีทุกคน มันจะค่อนข้างรุนแรงนิดนึงอะพอทาไปอะมันจะยิบยิบยิบเลย แสบกว่าตัว Eucerin AI อีกอะจะแสบสักพักนึงอะแล้วก็จะดีขึ้นพวกสิวผดก็จะลดลงก็ลองดูนะคะ เพราะว่าสิวผดเนี่ยมันเกิดได้หลากหลายอย่างเนาะ ตัวสุดท้ายที่ฟางอยากแนะนำมากๆนะคะ ก็คือสำหรับคนที่เป็นสิวที่หลัง
ฟางไม่เคยมีปัญหาเป็นสิวที่หลังเลยแต่ว่ามันจะมีช่วงนั้นอยู่ช่วงนึงอะอยู่ๆอะสิวก็ขึ้นที่หลังแล้วฟางก็แบบเครียดมากนะเราก็ไปเจอตัวนี้มาอันนี้ต้องเล่าก่อนว่าเขาอะส่งมาให้ลอง
แล้วพอใช้แล้วอ่ะมันหายจริงเว้ยคือมันเป็นเจลอาบน้ำนะคะ Somebymi body cleanser ฟางอาบไป 3 วันหายเลย แล้วก็อย่างแฟนฟางเนี่ยที่เขาเป็นสิวที่หลังเป็นประจำอ่ะมันลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยก็ล่าสุดเนี่ยเป็นขวดที่ 3 แล้วถ้าใครเป็นสิวที่หลังอยากให้ลองมากๆคือมันดีมากๆ เราลงทุนครั้งหนึ่งแต่สิวมันลดลงมันถือว่าโอเคมากนะเป็นกลิ่นแบบว่าหอมสดชื่นนะแล้วแบรนด์เนี้ยเขาก็ทำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับเป็นสิวอ่ะโอเคมากๆ ก็เลยอยากแนะนำมากๆถ้าใครเป็นสิวที่หลังลองใช้ดูนะ ทั้งหมดนี้นะคะก็คือไอเทมรักษาสิวที่ฟางเลือกมาให้แล้วนะ คือฟางอ่ะ
อาจจะไม่ได้เป็นบ่อยแต่ว่ามันก็จะมีช่วงที่มันเป็นแล้วมันไม่หายเราก็ลองใช้มาหลายอย่างเปลี่ยนไปเรื่อยเปลี่ยนไปเรื่อยจนเจออันที่มันโอเคนะคะแล้วก็ที่ฟางเลือกมาเนี่ยจะเป็นเลือกที่เห็นผลจริงเห็นผลไวเผื่อใครเป็นแนวแบบใจร้อนเหมือนเราเนาะ
ถ้าใครอยากได้ลิงก์ออนไลน์เนี่ยเดี๋ยวฟางจะแปะไว้ให้ข้างล่างเนาะสำหรับวันนี้ฟางลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย